สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่าน วันนี้พอดีผมก็นึกออกว่าจะทำคลิปอะไรดีอ๋อผมไปเห็นโพสต์ของน้านักตกปลาท่านหนึ่งในกลุ่มกลุ่มหนึ่งครับ บอกว่าน้าช่วยแนะนำผม ผมต้องการรอกตีไกล อ่าผมขึ้นคำตอบที่ตอบยากมากว่ารอกตีไกลคือรอกอะไรครับ ผมก็เป็นคำตอบที่ไม่รู้จะตอบเขายังไง แล้วผมไปเห็นน้าคนหนึ่งถามว่าน้าจะไปใช้ตกอะไร ตกปลาอะไรปลาชนิดไหน อ่าแล้วผมแล้วน้าคนนั้นก็มาตอบว่า ช่อนชะโดกระพง ผมก็เอะใจ รอกตีไกลช่อนชะโดกระพง ผมดูลักษณะของการใช้เหยื่อมันก็ไม่ครอบคลุมกันแล้ว ก็เลยคิดว่าตอนนี้ก็เลยจะแนะนำนะท่านนั้นไปว่าอย่างน้อยการตกปลาสามชนิดเนี้ยควรจะมีสามชุดครับ หรือว่าสองชุดก็ได้ช่อนกับชะโดอยู่ด้วยกัน แล้วก็ตกกระพงแยกมา หรือว่าเอาชุดช่อนกับกระพงอยู่ด้วยกัน แล้วแยกชะโดออกไป ตัวเนี้ยก็ใช้ได้ แต่สำหรับผมเองอ่ะผมก็อยากจะแนะนำนะนะ ผมก็ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ราคาแพงมากนัก แล้วก็ค่อยๆสะสมมาเลย ก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับผมหนึ่งก็คือนี่ครับ ชุดชะโด ชุดตกปลาชะโดของผมก็อย่างน้อยผมจะมีสองคันสำรองไว้หนึ่งคัน แต่คันนี้อ่าตัวนี้ผมก็จะขายอยู่ครับเวทสิบยี่สิบชิมาโน่แคนแนนตอนนี้ผมก็จะปล่อยออกไปอยู่ ตัวนี้เป็นเบส เอ็กซ์ วัน ไว้ตีใต้น้ำตัวนี้เป็นเมทเนียม ดี ซี ไว้รอบแปดไว้ปั่นผิวน้ำซึ่งคันเป็นคัน เอฟ ซี Babylon เป็นคัน Fast Action ซึ่งอ่ายังไง Fast Action ซึ่งแล้วก็ Power Lift สูงครับ ตัวนี้ก็เป็นงานชะโดของผมเนี่ยสามคันนี้ครับ แต่คันนี้ผมจะปล่อยกำลังโพสโพสปล่อยไปแล้วครับ ก็ตอนนี้ยังขายไม่ออก ก็ราคาไม่แรงมากพันต้นๆ ส่วนชุดที่สองคือชุดปลาช่อนโดยตรงเลยครับ ก็จะเป็นชุดนี้เนี่ยครับ ก็เป็นเวทคันไม่แข็งมากก็อยู่ประมาณสักอ่าสี่สิบหรือว่าเจ็ดหรือว่าสี่สิบหรือประมาณสักอ่าประมาณเท่าไหร่ครับเจ็ดเจ็ดสิบอ่าแปดสิบเจ็ดประมาณนั้นครับแปดสิบเจ็ดเจ็ดสิบหกอยู่ประมาณนั้นเอาไว้ตีปลาช่อนอ่ามันก็อุปกรณ์ก็ไม่หนักแรงมาก ส่วนอีกชุดหนึ่งคือนี่เป็นชุดกระพงเลยครับ ชุดกระพง ชุดกระพงผมก็จะมีรอกเบสตัวหนึ่งไว้เคาะปลั๊กครับ ซึ่งเป็นอ่าตัวนี้เป็นราคาไม่แพงก็เป็น Curado บี เอฟ เอส ที่เอาไว้ตีเหยื่อเบา spool ตื้น ตัวนี้ก็เป็นชิมาโน่เหมือนเดิมครับนัสซี่ ซึ่ง ก็มีลูกปืนกันน้ำเค็มครับ ก็เอาไว้งานกระพงโดยเฉพาะครับ ก็ weight ก็เป็นสามแปด อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น weight สองสี่ สามแปด สองสี่ครับอันเนี้ยผมก็จะมีงานกระพงอีกสองชุด ที่เอาไว้สับเปลี่ยนกันเวลาเรา เคาะปลั๊กหรือว่าเดินปลายางครับ หรือว่าพวกต่างๆ เพราะว่าการเคาะ spinning อ่ะมันจะปวดแขน เราก็จะสับเปลี่ยนมาเคาะ bait มั่ง แต่ spinning จะตีได้ดีกว่าคัน bait ครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายของผมเลยคือนี่ครับงานทะเล งานทะเลที่ผมเรียกเป็นตัวนี้เป็น Daiwa Flame เพราะว่ามี MXene ครับกันน้ำเค็ม ตัวนี้เป็นแขนคู่แล้วผมเรียกเบอร์ใหญ่หน่อยคือเบอร์ สองพันห้าร้อย เพราะว่างานชายฝั่งหนึ่งคือเราต้องจุสายได้เยอะครับ เพราะเราต้องตีให้ไกลบางทีปลาหมึก หรือว่าปลาสีขนหรือปลาเก๋าอยู่ตามชายฝั่งบางทีอยู่ไกลออกไป ส่วนคันนี่เลยครับ เป็นคันแปดฟุต ยาวกว่าเขาหน่อยครับนู่นครับ จุบ้านเลย เน้นตีไกลครับคันนี้ คันตกหมึกคัน ชายฝั่ง งานเล็กๆ งาน micro jig งาน อ่าเคโล งานอาจิครับ ส่วนนี้เนี่ยผมก็จะแยกอย่างนี้เลย เพราะว่าอุปกรณ์ทุกอุปกรณ์มันไม่ได้ครอบคลุมครับ อย่างที่น้าเขาบอกว่า รอกตีไกล ตีไกล ถ้าน้าเอา ดี ซี ไปตีเหยื่อเบาตีกบยางน้าไม่ได้ตีไกลครับ แต่ถ้าน้าเอา ดี ซี ไปตีกบกระโดดกีบัตเบดอ่านั่นนะครับ ถูกวัตถุประสงค์ เพราะว่า ดี ซี อ่ะ จะเน้นเหยื่อที่ใหญ่แล้วก็ เป็นการสวนลมได้ดี แล้วก็เป็นการเน้นผมจากผมใช้ ดี ซี มาเหยื่อเบาตีไม่ดีแน่แต่เหยื่อหนักคือตีได้แม่นยำครับ โดยเฉพาะเหยื่อ ปัก อ่าสักเก้าเซน เหยื่อเก้าเซนอ่าเหยื่อลิโต้พวกนี้ครับ จะตีปลาจิบหรือว่าปลาชะโดคอกได้ดีได้แม่นยำมาก แล้วก็แต่มันไม่ครอบคลุมคือเรามาตีกบยางต้องเค้นแรงมากกว่าจะออก แต่ถ้างานปลาช่อนแนะนำไปพวกตระกูลไดว่าดีกว่าครับ จะตีได้ดีกว่าตระกูลไดว่าอันฟางานไม่หนักมาก ถือว่าตีปลาช่อนแล้วตีไม่ต้องออกแรงแค้นมาก ตีกบยางได้ดีครับ ส่วนงานก็กระพงก็นี่แหละครับ ก็คือผมก็ไม่มีงบมาก ผมก็ใช้แค่ Curado บี เอฟ เอส กับ Shimano Nasci ครับ ก็ใช้แค่พอถูๆได้ไถจะทำระยะได้ถือว่าระยะหนึ่งครับ ก็ ฝากนะนะที่อยากได้รอกตีไกล มันไม่มีคำว่านิยามว่ารอกตีไกลครับ มันมีนิยามว่ารอกเฉพาะงานครับ ก็ฝากเนาะนาๆหรือน้องๆเด็กใหม่ที่จะตกปลา ขอรอกตีไกลรอกตีไกลผมควรแนะนำ น้องๆเก็บเงินเก็บเล็กผสมน้อย หารอกที่ถูกกับงานที่จะใช้งานให้ดีกว่าครับก็ฝากไว้ครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆว่า เรา ควรจะเรียกรอกหรือคันให้เหมาะสมกับการใช้งานมากกว่าการทำระยะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ